สวัสดีค่ะ สวัสดีสุขุสุคนนะคะ เมื่อนี้นะคะก็มาพบกับช่องแม่เจดพาโชคอีกเช่นเคยนะคะเนาะในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนะคะท่านผู้ชม เมื่อนี้นะคะแม่เกดก็มีตัวเลขจาก เอฟ ซี นะคะบ่าวหนองคายนะคะ มาฝากท่านผู้ชมนะคะ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเองซื้อเองนะคะท่านผู้ชม เข้ามาทุกงวดนะคะท่านผู้ชม งวดนี้นะคะ เพิ่นก็เลยบอกว่าเอามาฝากท่านผู้ชมนะคะเอามาฝากท่านผู้ชมสีเขาสิหลุดก็อย่าว่ากันเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไปฟังกันเลยเนาะค่ะว่าบ่าวหนองคายเพิ่นสิให้ตัวใดเนาะค่ะ
ครับ
ดอลลาร์นะครับ
ก็ได้ยินนะคือคอย
โอ้ ครับผมครับผม
ไอ เป็นจังไงครับ สบายดีว่าตอนนี้
เออสบายดีสบายดี
ครับผม <laughs> ฝนตกบ่นอนทั้งฝุ่น
บ่บ่แดดอยู่
ครับ
เออ ว่านี่ก็
พอดีเห็นไอ คุณพ่อเพชรนะครับ เพิ่นได้ลงคลิปไปแล้วนะครับก็เลยอยากสิโทรมาสอบถามเกี่ยวกับตัวเลขนะครับ แนวทางครับผม
ครับผมครับผม พร้อมแล้วครับเนาะ
ครับผมพร้อมแล้วครับ ผมเตรียมปากกาไว้เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้
ว่าเอาวิ่งวิ่งวิ่งหกกับสามบน
<laughs> อ๋อ
วิ่งหกวิ่งหกกับสามค่ะ
นะครับตอนนี้อยู่กับช่องแม่เกดนะครับ แล้วก็ช่องแม่หมู ช่องนกหน่อยนะครับ อยู่น้ำกันครับ
โอ้น้ำไม่บ่นี่ครับ
ครับผมหนาไม่เลยครับ ผม
โอ้
ครับผมก็เลย
วิ่งวิ่งหก หกกับสามแล้วเป็นว่า
ครับผม
จับคู่
ครับจับคู่
หกสามสามหก
หกสามสามหกค่ะ
ครับ
เออแค่นั้นนะ
ครับ
แล้วก็ เอาสามตัวน้ำเนาะ
ครับผม เอาเหมือนเลยครับผม
ครับ เออเอาเป็นแนวทางเนาะ
ครับครับผมครับ
จะ เก้า หกสาม
ครับเก้าหกสามอ้าวคือตรงกันครับ อีกสำนักหนึ่งเนาะครับวันนี้
บอกผมรู้แล้วผม
<laughs> ครับผม
ผมก็เห็นเออแล้วก็สี่
แจ๋วเลยครับแจ๋วเลยตัวเดียวกัน
เออสี่หกสาม
ครับ
อันนี้ก็ ว่าบนว่าล่างเนาะครับเนาะ
สี่ ครับครับผม
ครับสี่เก้าตัวนึง
อ๋อสี่เก้าตัวหนึ่งนะครับว่า
ครับครับตัวเดียวกันเบิ้ลนะมันในธรรมัน
ครับผม
มีมีมีแค่นี้
ครับผม แล้วคุณ
ก็บอก เอฟ ซี เอฟ ซี มันกันเพิ่นเล่นก็ ใส่ ต่ำใส่สูงไว้
ครับ แล้วที่คุณบอกคำนวณนี่ อ่าคำนวณแบบ ซื้อเองนั่นบอกครับผม
ซื้อเองครับเอ็นเอสซื้อเองมาเกือบสิบปีแล้ว
โอ้นะครับ
ครับ
พวกผมกับพึ่งหูเนาะพึ่งพ่อกัน คันพ่อกันแต่โดนก็สิไข่อยู่
แต่ว่า เออถือว่าจับคู่แม่นนี่มันเพิ่งจะสามงวด
อ๋อครับผม
เออเริ่มจากงวดฮะ
ปกตินี่ ปกติคุณพ่อเฮ็ดเป็นเลขวิ่งบ่ครับ หรือว่าจังใด
บอจับคู่ซื้อนี่แหล้ว
ครับอ๋อจับคู่สื่อ
เอองวดอันออกห้าศูนย์อันก็ซื้อห้าศูนย์ห้าหนึ่งซื้อล่าง
ที่ ครับ
งวดเจ็ดเก้าเก้าโอ้งวดเจ็ดห้าห้าเจ็ดนี่ก็ซื้อล่าง
ครับโอ้มันไปออกบนเนาะคุณพ่อเนาะ
มันไปออกบน
ครับ
ส่วนมึงนี่ก็มาซื้อสามห้าสามกับบวกบนบวกล่างไม่เคยเห็นล่ะ
อ๋อครับครับผม <laughs> การพลาดแม่นบ่ครับ
เออ เออก็เลยได้พ่อได้ซื้อปลาทู
อ๋อครับครับผมจังใดก็เอาไปเป็นแนวทางเนาะของคุณพ่อ
แม่นครับเป็นแนวทาง
ครับ
อันนี้มันเป็นการเป็นการเดาเนาะครับเนาะเป็นการเดาก็ว่าได้ละ
ครับ ครับแมนแมนครับ
เออ แต่ละอาจารย์ไทยเดา เดาแม่นเดาบ่แม่น
ครับผม
แค่นั้น
เฮาก็บ่ฮู้นะครับเนาะว่ามันสิออกตัวใด
เดี๋ยว แม่นครับแต่ว่าอันนี้ก็ค่อนข้างจะมั่นใจเจ้าของนั่นละ
ครับครับเฮ็ดเองซื้อเองนะครับเนาะ
เพราะว่า เฮ็ดเองซื้อเอง
ครับ
บ่ได้ออกยูทูบช่องไหนหรอก
ครับ
เขาก็เพิ่งนี่ละเขาก็เพิ่งเริ่มนี่ละ
ครับผม <laughs> เอาให้มันเข้าครับผม
เออ
ให้มันเข้านำกันเฮงๆนำกันครับ
เออ แต่ว่านั่นเรียกกันพ่อก็บ่อยากบอกหลายตัวดอกแต่ว่าคัน เอฟ ซี เพิ่นอยากได้พ่อก็สิบอกให้อยู่เป็นหลักสิบหลักหน่วยจังซี่นะ
อ๋อคันแบบเป็นชุดใหญ่ๆนี่บ่ครับผม
ครับชุดนี้ก็สิประมาณห้าหกตัวนั่นล่ะ
อ๋อคันนั้นเอา
แต่ว่าอันนี้ อันนี้พ่อบอกเฉพาะพ่อพ่อซื้อพ่อมัก
อ๋อครับผมเอาคือเอาตัวเน้นๆมาให้นะครับเนาะ
แม่นเอาตัวนี้มาให้
ครับ
แต่ว่าคันอยากให้ เอฟ ซี เพิ่นจะจับเองเสียเทื่อเพิ่นบ่มักนำเฮานี่มันก็มีมีอยู่
อ๋อคันท่านเอาหมดเลยได้บ่ครับคุณพ่อ
เออเอา เอาหลักสิบหลักสิบเด้อ
เอาเตรียม ครับผมเตรียมปากกาครับเตรียมปากกา
หลักสิบ
หลักสิบ
หกกับเจ็ด
ครับหกกับเจ็ดหลักสิบนะครับเนาะ
แม่นหลักหน่วยหัน
ครับ
สองสามสี่
หลักหน่วยนี่สองสามสี่
ครับ
นะครับ ครับผม
มีแค่นั้นเสือ เอฟ ซี เพิ่นจะจับเอาเสือเพิ่นมัก
อ๋อ ครับครับผม
เอออันนี้เฮาเว้าเว้าถ้าเฮาซื้อซ้อนนั้น
ครับผม อ๋อหลักสิบนี่คือหกกับเจ็ดหลักหน่วยนี่สองสามสี่
แม่น แม่นมีแค่นั้น
แต่ว่าที่คุณพ่อที่คุณพ่อเน้นให้ก็คือมีสามหก
หกสามสามหก
ครับผมหกสามสามหก
ครับตัวเดียว
นะครับผมตัวเดียวเลยเนาะ
เลขสามตัวก็หก
ให้ชุดเดียวเลย
เก้าหกสาม
คือว่าสิมา
ครับ
คือว่าสิมาล่างก็มันสี่เก้านั่นล่ะ ตัวเดียวเท่านั้น
อ๋อครับผม ล่างกับบนนี่คนละสูตรบ่ครับคุณพ่อ
ครับคนละสูตรแต่ว่าลางเทื่อมันมันก็คือพอว่าฟังลางเทื่อมันล่างมันมาบนลางเทื่อมันบนมันไปล่างสินะ
ครับผม
แต่ว่าเลขความมันบ่หลายตัวดอกแต่ว่าเฮาก็ บวกเอา
ครับครับครับ
เออบอก เอฟ ซี ซื้อลอตเตอรี่ก็ซื้อกับน้ำ
อ๋อครับผมครับ
เพราะว่าเลขเลขหลักนี่มันส่วนมากมันก็ลางเทื่อมันกลับมานะ
ครับ แต่ว่าที่มันบนไอ้ล่างขึ้นบนนี่จักงวดละครับคุณพ่อ
สามงวดซ้อนๆน่ะ
โอ้สามงวดซ้อนๆเลยบ่
แม่นเมื่อนึงนี่พ่อฮู้ท่านซื้อพ่อสามหาสามพ่อซื้อบวกไว้อันน่ะ
อ๋อครับผม
ถ้าตันกันแล้วอีก
ครับ <laughs> เป็นแต่เสียดายเนาะ
งวด งวดเจ็ดห้างวดเจ็ดห้าก็ได้เจ็ดห้าห้าเจ็ดเท่านั้นนี่ไม่ได้หลายนี่
ครับผม
เนี่ย
อืม
งวดห้าศูนย์นั่นก็ได้ห้าศูนย์กับห้าหนึ่งแค่นั้นที่มันออก ห้าศูนย์บ่
ครับมันออกไอ้เจ็ดศูนย์ห้า
เจ็ดห้าศูนย์เจ็ดห้าศูนย์
เจ็ดห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ห้านี่แหละครับผม
เออเออเจ็ดห้าศูนย์นั่นแหละ
ครับ ครับมันไปขึ้นบน
พ่อก็ซื้อห้า ห้าศูนย์กับห้าหนึ่งแต่ว่าซื้อล่าง
ครับ
อืมก็ยังบ่หลาบยังเมื่อวันที่สองเจ็ดห้าตัวเดียว
ครับ
เจ็ดห้าห้าเจ็ดเนี่ย ล่างอีก
ครับ
เออ มาถึงวงนึงนี่ละงวดสามห้านี่ละ
ครับงวดนี้ได้กันไว้เนาะพอเนาะ
แมน
ครับมันก็เลยถือ ขั้นสั้นก็สิ <laughs> บ่ถืออีกแม่นบ่ครับ
แมนแมนแมน
มันไปขึ้นบนเนาะ
อืม
โอ้ ตัวเลขของพ่อนี่มักล่างไปขึ้นบน นะครับ
อ่า แล้วพ่อก็เลยบอกจากว่า ขันบนด้วยล่างนั่นแหละมันอย่ามันพลาดอีก
ครับผม
แต่ว่าวิธีการซื้อเข้ากับคือว่าน่ะเนาะ
ครับ
ก็ต้องบวกละต้องบวกไว้
ครับส่วนมากจะบวกบนบวกล่างไว้ครับผม
เนี่ย
ที่ซื้อกันส่วนหลาย
ครับ
ครับ
เอาขอฝาก เอฟ ซี เด้อเป็นแนวทางนะครับเด้อ
ครับผม
มีผู้ใดหูใครหูจักคน
ครับผม
มันเป็นการคาดเดาซื่อ
อันอันนี้ คุณพ่ออาจจะบอกว่ามาจากไสครับผมตัวเลขนี่
ๆครับเฮ็ดคือเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นว่าจังไดเพิ่นว่านเพิ่นงงวางในเทียนหนองคายบ่
อ๋อเซียนหนองคายครับผม
ครับ
ปกติคุณพ่อเป็นคนไอจังหวัดหนองคายนะครับเนาะ
ครับคนจังหวัดหนองคายอำเภอเมือง
ครับ
อ่าแล้วก็อยู่ที่ก็สิบปีแล้วล่ะ
อ๋อ ครับครับผมกลับมาอยู่แถวๆบ้านนี่ก็เพิ่งจะได้เห็นหน้ากันครับ
แต่ว่า ครับ
มื้อมื้อนี้เห็นช่องเพชรพ่อเพชรเพิ่นได้ลงนะครับก็เลยลองโทรมาสอบถามคุณพ่อเบิ่งนะครับว่า
ครับ
ได้ตัวเลขแล้วนะครับ
บ่เมื่อวานไปทำบุญมาพอดี
ครับผม
เพิ่นก็โทรมาพอดี
ครับผม
แต่ตัวเดียวกันนั่นล่ะครับผมบ่ได้บอกหลายตัวดอก
ครับครับผมครับ
มีแค่นั้น
ครับผมคุณคุณพ่ออาสั้นก็สรุปก็เป็นตัวบนนี่สามหกหกสามนาะครับเนาะ
ก็ ครับผม
ครับล่างนี่ก็สี่เก้าเก้าสี่
แม่นครับ
ครับผมอ่าครับ
เออครับเรียกจับคู่ล่ะเทื่อเทียบซี่เพิ่นจะมักใส่ตัวอื่นนำจังซี่นะ
ครับครับผมครับส่วนเลขจับคู่นี่ก็คือหลักสิบนี่หกกับเจ็ด
รัก ครับ
หลักหน่วยนี่ก็คือสองสามแล้วก็สี่นาะครับเนาะ
ครับผม
ครับผม ชุดสามตัวก็เก้าหกสาม
ครับ ครับ
สี่หกสามนะครับ
ครับ ครับ
ครับผมขั้นตอนการรบกวนคุณพ่อซ้ำนี่แหละครับ ขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผมครับผมเอาโชคมันโชคมัน
ครับผมสวัสดีครับ ครับผม
ครับ ครับ
นี่แหละค่ะ เกดสิมาสรุปนะคะ สรุปตัวเลขให้นะคะ ของ เอฟ ซี หนองคายนะคะท่านผู้ชม มีเพิ่นให้นะคะ มีเก้าหกสามนะคะ แล้วก็สี่หกสามนะคะท่านผู้ชม บนเพิ่นให้หนึ่งคู่นะคะ ให้หกสามสามหกนะคะท่านผู้ชม เลขล่างนะคะ มีสี่เก้าเก้าสี่นะคะ แล้วก็เพิ่นฝากนะคะ ฝากผู้ใดมักตัวใดนะคะ เลขหลักสิบหลักหน่วยนะคะ เพิ่นก็ให้มานำเนาะค่ะเนาะ เพิ่นให้หกกับเจ็ดหลักสิบนะคะท่านผู้ชม หลักหน่วยก็สองสามสี่นะคะท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอาเนาะค่ะ ทุกตัวเลขที่แม่เกดเอามาฝากเป็นแค่พี่แนวทางนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอาเด้อจ้า สิเข้าสิหลุดก็อย่าว่ากันเนาะค่ะ เพราะว่าเลขของเพิ่นนะคะ ของ เอฟ ซี นะคะก็บ่เคยพลาดจักเทื่อนะคะ เฮ็ดเองซื้อเองนะคะท่านผู้ชม เฮ็ดเองซื้อเองนะคะ เข้ามาทุกงวดนะคะท่านผู้ชม เพิ่นก็เลยเอาให้เอามาแบ่งปันนะคะ เอามาแบ่งปันท่านผู้ชมทุกๆคนนะคะ เพื่อมักนะคะ มักก็ตามนะคะ บ่มักก็ผ่านนะคะท่านผู้ชม นี่แหละค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่เกดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง หายไข้หายจน ร่ำร่ำรวยๆ ไปนำกันงวดวันที่หนึ่งตุลาสองห้าหกสี่นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ